สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะว่าวันนี้เราจะกินอะไรนะคะ เราก็จะมาแนะนำนะคะ ก็เป็นอะไรที่อร่อยอร่อยทุกเช้าของเรานะคะ ก็มาขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะปาโก๋นะคะ แล้วก็นี่นะคะโอวัลตินเพราะกาแฟกินไม่ได้นะคะ ก็มาขอบคุณนะคะ น้องช่องสาวลาวพากินแพรวานะคะ มีน้ำใจที่งามๆนะคะ คอมเมนต์มาบอกว่าพี่ ที่บ้านหนูน่ะมีมะกอกนะคะ จะส่งมาให้ค่ะ ก็ขอบคุณน้ำใจของน้องมากเลยนะคะ พี่กินคนเดียวนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ได้แค่น้ำใจนี่ก็งามมากที่สุดแล้วนะคะ น้องแพรวา นะคะ เป็นแบบว่าเราทำ YouTube ด้วยกันนะคะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ บางครั้งที่คอมเมนต์ให้เพื่อนทุกคนนะคะ หลายคอมเมนต์หลายคลิปนะคะ แล้วไปดูย้อนเก่านะคะ ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ถึงเพื่อนจะไม่ คอมเมนต์มาก็ไม่เป็นไรนะคะ คือว่าน้ำใจของเรานะ เราอยากแบบว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แค่นั้นนะคะ ก็มีความพอใจมีความสุขในใจของเรานะคะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ ก็เป็นความสุขที่เรามอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ทำช่อง YouTube นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ ไม่ค่อยได้ คอมเมนต์นะคะ หรือว่าอะไรนะคะ จะส่งแต่รูปดาวนะคะ เราก็จะเข้าไปถึงบ้านน้องๆทุกคนเลยนะคะ บางครั้งก็ไม่ได้ตอบว่าขอบคุณค่ะ เป็นบางวันที่มีเวลานะคะ เพราะเราต้องทำงานประดิษฐ์นะคะ เราก็จะ ตอบไอ้ดวง ดาวนะคะ สีแดงรูปหัวใจนะคะไปนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราจะเข้าไปถึงบ้านแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นน้ำใจงามๆของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่แหละค่ะคือน้ำใจงามๆของเพื่อน YouTube ทุกท่านนะคะ ที่ปิดปากเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันจะจามมันจะไอนะคะ ก็ส่งอะไรมาก็ได้นะคะ อย่าปากตะไคร้อะไรมาเลยไม่ต้องนะคะ ว่าเราอยากจะกินอะไรหรือว่าทำอาหารนี่โอ้อร่อยมากอร่อยมากนะคะ มีความสุขมากมีความสุขนะคำพูดเอาแค่สั้นๆอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องยาวนะ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าแล้วก็จะคอมเมนต์ให้นะคะ คนใหม่ก็ 2-3 วันนะคะ คอมเมนต์ไปไม่งั้น คอมเมนต์เร็วไปก็หลุดหายไปเลยนะคะ ของพี่ก็จะหลุดหายไปเลยค่ะอันนี้นะคะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากินนะคะ โอวัลตินกับนี่ปาโกนะคะ ขอพูดนะคะก็มีความสุขที่ไม่เปิดหน้านะคะ ก็ขอขอบสูงลิขสิทธิ์ตรงใบหน้าหน่อยนะคะ แค่นี้เปิดแค่นี้พอนะ ก็แบบว่ามันพูดอะไรไม่ถนัดนะคะ กินไม่ถนัดขอเอาออกครึ่งนึงใช้คำพูดอย่างเดียวพอนะคะ อาจจะมีนะคะพากย์เสียงเปลี่ยนเสียงนะคะ ก็เป็นคนคนเดียวกันเลยค่ะที่เปลี่ยนเสียงพูดหรือปะ พากในการพูดและรวมคลิปนะคะเราจะเอาคลิปมันๆหรือจะพูดมันๆนะคะเราก็จะใส่ไปในนั้นนะคะเดี๋ยวคอยดูว่าคลิปอันไหนที่จะพูดมันนะคะขอลดกล้องก่อนนะคะเราจะกินปลาโกแล้วนะคะเพราะกล้องนี้มันได้ดูได้แค่นี้นะคะได้แค่นี้นะคะเราก็จะกินปลาโกแล้วนะคะนี่นะคะปลาโกของเรานะคะกาแฟเรากินไม่ได้นะคะกินแต่โอวัลตินนะคะกินกาแฟไปแล้วหัวใจมันจะเต้นนะคะแล้วหมอก็ไม่ค่อยให้กินด้วยให้กินแบบนี้นะคะปลาโกก็นานๆจะกินครั้งหนึ่งนะคะของทอดนี่เรากินไม่เพราะเรามีโรคกายประจำตัวของเรานะคะเราจะควบคุมนะคะกินข้าวเราก็กินแค่ประมาณ4 โมงเย็นกินแล้วแล้วหลังจากนั้นจะไม่กินนะคะเพราะว่ามันช่วยให้ร่างกายเราดีขึ้นนะคะตับไตของเรามันทำงานจะได้เป็นปกติกินน้ำเยอะๆผลไม้เยอะๆผักเยอะๆนะคะปลาถ้ากินได้ก็กินเลยนะคะอันนี้คือคำแนะนำที่ดีนะคะเพราะว่า ปฏิบัติตัวอย่างนี้แล้วก็เดินขึ้น ลงบันไดนะคะวันละ20 20 ครั้งเพื่อให้ขาเราแข็งแรงนะคะอันนี้จะทำออกกำลังกายในบ้านเลยนะคะบันไดทางขึ้นข้างบนลงไปลงไปขึ้นลงนะคะอันนี้มากินกันได้เลยนะคะปลาโกปลาโกนะคะนี่นะคะอร่อยอร่อยนะคะก็เป็นคลิปนะคะแนะนำสั้นๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอให้มีความสุขทั้งครัวเรือนนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะก็เป็นสิ่งที่นี่กำลังจะอร่อยเลยนะคะอร่อยมากๆค่ะ กินก็นี่นะคะก็ มาชมว่าวันนี้เราทานอะไรเรากินอะไรนะคะก็มาติดตามรับชมกันทุกๆวันนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอมเมนต์ให้นะคะก็ขอให้ สิ่งที่ดีกลับไปถึงทุกท่านเลยค่ะทุกท่านเลยนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะอร่อยนะคะเพราะว่าเป็นปลาโกตัวเล็กนะคะ เป็นปลาโกตัวเล็กและอร่อยมากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะทุกๆท่านเลยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ